สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะครับต้องบอกก่อนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอโนนไทยเลย
ใช่ค่ะ ที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะ
ใช่ครับวันนี้จะพาไปชมนะครับที่ดินถูกนะครับอีกหนึ่งแปลงที่อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอโนนไทยเลยนะคะน้องแมม
ใช่ค่ะพี่นัทแปลงนี้อยู่ใกล้มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าใกล้แค่ไหนเดี๋ยวเราจะพาไปตอนนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันเลยนะครับ
พร้อมแล้วค่ะพี่นัท
ไปเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะจาก NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะกำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินเปล่านะคะ เนื้อที่รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา หรือ หนึ่ง งาน เก้าสิบสอง ตารางวานะคะ จะเป็นที่ดิน สอง โฉนดรวมกันนะคะ คุณผู้ชมก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะ
ใช่ครับตรง
เดี๋ยวเราไหว้คุณย่าโมก่อนนะคะพี่นัท
คุณย่าโมนะครับสาธุครับ
สาธุค่ะ ด้านขวามือนะคะจะมีอนุสาวรีย์คุณย่าโมนะคะคุณผู้ชมอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี แต่ว่าจะเป็นสักอาอยู่ที่โนนไทยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราผ่านเลยค่ะพี่นัท
สำนักงานที่ดินนะครับ
ค่ะ
นครราชสีมาสาขาโนนไทยนั่นเอง
ใช่แล้วเรามาบ่อยนะคะพี่นัทค่ะ
มาบ่อยเราก็อยากมาอีกนะครับน้องแอม
<laughs> อยากมาอีกค่ะคุณผู้ชม
นี่ครับพอถึงสถานีตำรวจภูธรโนนไทยนะครับก็เลี้ยวลงถนนสุรนารายณ์เลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับถ้าใครเดินทางมาจากตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ก่อนถึงที่ตัวที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะครับ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางจาก หน้าที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะ เพื่อที่จะไปชมที่ดินปลูกบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโลตัสโนนไทยเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราก็จะผ่านตลาดด้วยนะคะพี่นัทก่อนจะถึงโลตัสนะคะ ถ้าเรามาจากที่ว่าการอำเภอโนนไทย เราจะต้องผ่านตลาดไนโนนไทย
ในโนนไทยนั่นเองนะครับของกินของใช้เนี่ยเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่อยู่ซ้ายมือ ถูกต้องค่ะพี่นัทเดี๋ยวรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วแหม่มก็จะมาเดินตลาดนะคะพี่นัทใช่แล้ว
น้องแมมจะแวะใช่ไหมครับ
เพราะว่าแหม่มชอบมาเดินตลาดไนโนนไทยมากๆเลยของดีราคาถูกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราผ่านโลตัสนะครับโนนไทยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับพอมาถึงแยกนี้นะครับเขาเรียกว่าแยกสันเทียนะครับผมก็ให้ชิดด้านขวานะครับเพื่อเลี้ยวเข้าถนนนะครับสองศูนย์หกแปดใช่ไหมครับน้องแมม
ใช่ค่ะพี่นัทที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะอยู่ที่บ้านดอนโบสถ์นะคะตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
ใช่ครับผมตรงนี้นะครับก็ ชิดทางด้านขวาทางตรงนี้นะครับ เพื่อเลี้ยวเข้าถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หกแปด นะครับ ถนน สองศูนย์หกแปด เนี่ยก็ วิ่งจากโนนไทยนะครับอำเภอโนนไทยไปอำเภอนะครับด่านขุนทดได้เลยนะครับ ก็เป็นเส้นทางนะครับรัดนะครับ ระหว่างถนนสุรนารายณ์กับถนน สองศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็เชื่อมต่อกันนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เรียกว่าใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับ มากเลยนะครับ จากจุดนี้จากจุดนี้ จากถนนสุรนารายณ์ถึงแปลงที่ดินเนี่ยสามกมเท่านั้นเองนะครับ อ่าเลี้ยวขวาเลย
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ กำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมที่ปลูกบ้านสวนนะคะหรือว่าจะเป็นที่ที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางวาก็เกือบครึ่งไร่นะคะพี่นัท
ใช่ครับ
เกือบครึ่งไร่เหลืออีกนิดเดียวเองนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยนะคะประมาณจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยไปแปลงที่ดิน สามจุดห้า กิโลเมตรนะคะเส้นทางนี้ก็คือจะเป็นถนน สองศูนย์หกแปด นะคะคุณผู้ชมอย่างที่พี่นัทแจ้งเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราสามารถที่จะไปด่านขุนทดได้นะคะหรือจะไปทางขามทะเลสอก็ไปได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะพี่นัทไปเชื่อมต่อกันหมดนะคะ
ใช่ครับก็เรียกว่าเป็น ทางเลี่ยงเทศกาลนะครับ ก็สามารถที่จะไปอำเภอสีคิ้วกรุงเทพก็ไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยวิ่งผ่านถนน สองศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับผม
ใช่พี่นัทเมื่อกี้เขาบอกว่าห้วยโนนไทยด้านซ้ายมือใช่ค่ะเมื่อกี้มีชื่อว่าห้วยโนนไทยนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมที่ดินพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้นะคะแบบอยากนำเสนอที่ดินปลูกบ้านนะคะราคาถูกนะคะทำเลดีเดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยเพียง
เหรอครับอืม
สามถึงห้า นาทีเท่านั้นอยู่ใกล้ตลาดนะคะใกล้ที่ว่าการอำเภอโนนไทยใกล้สำนักงานที่ดินนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญก็อยู่ใกล้ห้างด้วยนะคะใกล้ห้างโลตัส
ว้า
ใกล้ธนาคารด้วย
ว ใช่ครับทำเลดีอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ราคาถูกนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
NW Realestate เจ็ดแปด แล้วก็ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับภาคภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ มาเสิร์ฟ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ ช่องเรานะครับหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ
ถูกต้อง
ต้องการที่ดินนะครับทำเลนะครับ ดีๆราคาถูกๆแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเราได้นะครับ หรือดูคอมเมนต์นะครับใต้ใต้คลิปนะครับ เราก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราผ่านบ้านโนนพัฒนานะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะมีป้ายด้านซ้ายมือนะคะเป็นบ้านโนนพัฒนาตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานี่ค่ะเขามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตเขาก็จะมีป้ายอยู่ด้านซ้าย
โอ้ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลปิดทองฝังลูกนิมิตกันแล้วนะครับ
ใช่เขาก็จะมีทำบุญ
เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะครับน้องแหม่มครับ
ถูกต้องค่ะเมื่อกี้แบบเห็นมีลูกศรไปวัดดอนโบสถ์นะคะพี่นัทคะ
เหรอครับ เนี่ยเราใกล้ถึงแล้วนะครับ
ใช
เมื่อถึง่จุดเนี้ย ก็ชะลอความเร็วสักนิดนึงนะครับเพื่อเตรียมเลี้ยวขวานะครับเข้าชุมชนบ้านดอนโบสถ์นั่นเองนะครับผม
ค่ะ โอ้โห ใกล้มากๆเลย
ใกล้ไหมคะน้องแมม
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เหมือนผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทยจะอยู่ด้านนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทยจะอยู่ฝั่งด้านนี้ก็คือจะอยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชม
นี่นะครับแล้วก็เตรียม เลี้ยวขวาทางด้านนี้นะครับผม
ค่ะ เลยสำนักงานการเกษตรอำเภอโนนไทยมานิดเดียวแล้วก็เตรียมเลี้ยวขวานะคะคุณผู้ชมเพื่อไปบ้านดอนโบสถ์
นี่จะมีป้ายอยู่นะครับบ้านดอนโบสถ์หมู่สิบสี่นะครับผม
ค่ะ อ๋ออีกห้าร้อยเมตรค่ะพี่นัท
ใช่ครับนี่แล้วก็เลี้ยวนี้เลยนะครับผม
จากถนนใหญ่ไปบ้านดอนโบสถ์เนี่ยนะคะ ห้าร้อยเมตร เขาบอกว่า
นี่มีป้ายอยู่นะคะน้องแหม่ม
ใช่ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่บ้านดอนโบสถ์หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา โอ้โห อยู่ใกล้มาก
เข้ามาแล้วนี่น้องแหม่มทาง่ด้านขวาไอ้ซ้ายมือเราก็เห็นบึงบัวนะครับ
ใช ใกล้มาก ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่ เป็นบึงบัวหลวงนะคะ
โอ้บรรยากาศดีนะคะน้องแหม่มนี่โอ้โหมีเพื่อนบ้านนะครับผมโอ้สวยมากเลย
ใช่ค่ะ อุ้ยบ้านสวยมากพี่นัทบ้านหลังใหญ่
สไตล์อังกฤษนะคะเนี่ย
ใช่ สวยมากๆเลยสีฟ้าสวยๆ
<laughs> สวยมากเลยครับผม
แล้วก็นี่นะ พี่นัท บ้านหลังนี้เขาได้วิว
ค่ะ
วิวสระด้วยนะคะสวยจังเลยอันนี้น่าจะเป็น
ถูกต้องค่ะวิวสระน้ำสวยมากๆเลยนะครับผม
น่าจะเป็นแบบสระที่เขามีมานานแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
เข้ามาอยู่ในชุมชนของบ้านดอนโบสถ์จะห่างจาก ถนนใหญ่ สองศูนย์หกแปด นะคะ เมื่อกี้จากป้ายเนี่ยเขาระบุว่าห่างเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น
ถูกต้องเท่านั้นใกล้มากน้องแหม่มเห็นไหมครับว่า
นะคะ โอ้บ้านหลังใหญ่มากขวามือ
มีเพื่อนบ้านนะครับหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็พี่นัทเห็นในส่วนของสวนผลไม้ด้วยนะครับเยอะมากนะครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยนะครับน้องแหม่มมีน้ำมีไฟฟ้านะครับผม
ค่ะ โอ้โหสะดวกมากค่ะพี่นัท
โอ้โหครบเลยนะน้องแหม่มครบมากเลย
ใช่เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ถนนลาดยางนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ถนนกว้างขวางด้วย
กว้างมาก
รถสวนกันได้นี่นี่ถือว่ารถ
ถูกต้องน้องแหม่มเนี่ยกว้างเลย
รถสวนสบายมากเลย เพราะว่าถนนในชุมชนแต่ว่าถนนกว้าง ถูกไหมคะพี่นัท
ถูกต้องครับน้องแหม่มครับผม
ตอนนี้เราเหลือระยะประมาณกี่ร้อยเมตรคะ
ร้อยหกสิบเมตรเท่านั้นค่ะน้องแหม่ม
อุ๊ย ร้อยหกสิบ เมตรเองเหรอคะพี่นัท
ใช่ครับ เนี่ยนะครับพอถึงบ้านหลังนี้ครับชะลอความเร็วสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับก็เพื่อเตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนี่นะครับหินคลุกนะครับ
ค่ะ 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 ด้านซ้ายมือใช่ไหมคะพี่นัทคะ
ใช่ค่ะ
พอถึงทางแยกนี้ปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายนะคะ เราจะมาถนนหินคลุกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาก็จะมีปลูกมันสำปะหลังนะคะ จะอยู่ด้านขวามือ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านหลังสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ อยู่ขวามือด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับที่ดินเราอยู่ตรงข้ามกับบ้านเพื่อนบ้านเลยนะครับน้องแหม่มเนี่ยถึงแล้วนะครับอยู่ทางด้าน
ค่ะ อ๋อ
ซ้ายมือของเรานี่เองนะครับผม
ซ้ายมือใช่ไหมคะพี่โออยู่ใกล้มากก็คือมีไฟฟ้า น้ำประปาเนี่ยเชื่อมต่อได้ เป็นที่ดินที่เหมาะกับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณมากๆเลย
ใช่ครับเดี๋ยว
เป็นแบบสะดวกสบายอะค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ